มีกล้องไอ้นี้ด้วย
ระวังระวังระวัง ระวังลูกหนูอย่าลงไปลึกหนูได้แค่ตื้นๆ หนูไม่ต้องมาตามแม่หนูลงไปเองหนูไปนู้นเลย เอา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  เอา ไข่มุกอย่าไปเดี๋ยวทะเลดูดลงไปลูกมานี่แล้ว มาเล่นข้างบนหนูลงไม่ได้ เดี๋ยวทะเลดูดหนูไปเดินกับแม่บ้าง ไปเดินกับแม่เร็วหนูไปไม่ได้เดี๋ยวทะเลดูดนะ
ไปแม่พาเดิน
เอาเร็วเร็วเร็วไปเดินตรงนู้นกันนู่นไปเล่นทรายทะเลไปขึ้นมันมานี่เร็วไข่มุกไข่มุกมาตรงนี้เร็ว นี่ นู่นนู่นไปดูนู้นไปตรงนู้นไปนู้นพี่เขาเล่นนู่นไป